สาวลาวฟังแล้วน้ำตาจะไหล ไม่คิดว่าแม่ทัพภาคสองไทยจะพูดถึงลาวแบบนี้ สบายดี กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองสีสาวลาวสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสีสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยละเนาะและ เอฟ ซี เด้พากันรับชมอยู่ไสอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ไกลอยู่ไกลอย่าลืมคอมเมนต์บอกสาวสีแหน่เด้อมาพบมาพ้อกันในมื้อนี้สาวสีก็จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวที่แม่ทัพภาคสองเพิ่นเว้าเกี่ยวกับประเทศลาวกันเนาะว่าจะมีหยังแด่ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องราวที่เพิ่นเว้าถึงนี้เฮ็ดให้สาวสีนี้ใจฟูสุดๆกันเลย เป็นหยังคือว่าแนวนั้นเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนั้นก็คือเก่าคือเดิมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีแหน่เด้อเอาละเนาะทุกคนเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนั้นไปพร้อมๆกันเลยเนาะไปกันเลย
หาชายแดนมีอยู่สองอย่างเท่านั้นเองที่เราต้องแก้นะหนึ่ง ภูมิภูมิประเทศสองคนนะ คนในประเทศนั้นๆ มีอยู่สองอัน ทุกวันที่มีปัญหาอยู่ คนจะอันดับหนึ่งก่อน เพราะคนอยู่ตรงนั้นน่ะคนประเทศนั้นน่ะเป็นอย่างนี้ ถ้าไปคุยกับคนมันปัญหามันก็ไม่มี คนเขมรน่ะผู้นำเขมรเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้ ปัญหามันถึงมี แล้วคนใน สปป.ลาวล่ะ เขาก็อยู่อย่างนี้เขาให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันก็ไม่มีปัญหา พี่กุ้งไปเจอท่านรองกรมใหญ่เสนาธิการทหารลาว เขาก็พูดภาษา <coughs> อีสานด้วยกันนี่แหละ ก็กินข้าวกินปลาร้ากินป่นกินส้มตำคือกันนี่แหละ <coughs> ท่านก็บอกท่านรู้จากประวัติศาสตร์ประเทศไทยมากกว่าแม่ทัพอีกท่านวันทองบุตรวงศ์นะ นี่คือความความผูกพันที่มีต่อกันล้าน ช้าง ใช่ไหมครับ นานใช่ไหม นี่แม่ทัพก็พอจำได้อยู่นะ ล้านนาอยู่ไหนครับล้านนา อืมเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่คือความผูกพันแล้วก็ เป็นประเทศที่ติดกับไทยประเทศเดียวที่ พูดภาษากันรู้เรื่องโดยไม่ใช้ล่าม แม่ทัพยืดอกกอดอกคุยได้อยู่ประเทศเดียวคือประเทศลาวนี่แหละ เพราะ ใช้ภาษาเดียวกัน <laughs> นะ แล้วเขาให้เกียรติเรา ฝรั่งเศสรศหนึ่งร้อยสิบสองแบ่งใช่ไหมครับ ยุคล่าอาณานิคมเผอิญฝรั่งเศสเป็นคนแบ่ง เส้นเขตแดนไง เขาเป็นประเทศอะไรล่ะ ประเทศมหาอำนาจ เราสู้เขาไม่ได้หรอก แล้วเขาจะขีดตรงไหนล่ะ ไม่ต้องบ่นหรอกครับเป็นเราเราก็ทำก็คือ เส้นเขตแดนน้ำโขง ให้ใช้ร่องน้ำลึกเป็นเส้นแบ่งเขต โดยเอาร่องน้ำลึกติดประเทศไทยเป็นเส้นแบ่งเขต ถ้ามีเกาะ ให้เอาร่องน้ำลึกระหว่างเกาะกับประเทศไทยเป็นเส้นแบ่งเขตมันฉลาดไหมครับ ฉลาดนะ สมัย เสด็จปู่ทำอะไรได้ครับ ก็เขาไปหามหาอำนาจไง ใช่ไหมครับแต่ เกาะดอนที่เกิดขึ้นใหม่ ใกล้อธิปไตยฝั่งไหน ก็ขอให้เป็น ของฝั่งนั้นเห็นไหมครับนี่คือเราไป เริ่มฉลาดแล้วแล้วก็เริ่ม balance power ทางทหารเริ่มใกล้เคียงกันเริ่มเราเริ่มมีพลังต่อรอง เกาะดอนที่ใกล้ประเทศไหนให้เป็นอธิปไตยของประเทศนั้นที่เกิดขึ้นใหม่นะ เราก็เลยได้เกาะเพิ่มเห็นไหมครับ ขึ้นมาบ้างจากน้ำลด นะแล้วก็ สันทรายมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาเป็นเกาะอย่างเงี้ย นะครับแต่ คนในประเทศสปป.ลาวนั้น เขาเป็นมิตรกับเรา ไม่มีปัญหาครับ และง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำเหืองกั้น และมีน้ำโขงกั้น อะไรที่มีกีฬายกตัวอย่างกีฬาชนิดไหนที่มีตะข่ายกั้นจะไม่ค่อยได้ตีกันนะ ไม่ค่อยตีกันเห็นไหมครับไม่ค่อยได้ทะเลาะกันหรอก แต่ถ้ากีฬาประเภทไหนที่ไม่ค่อยมีตะข่ายกั้นเนี่ยอย่างเช่นฟุตบอลอย่างนี้นะ บางทีก็วางมวยกันอยู่เรื่อย ก็เช่นกัน เขมร มันไม่มีน้ำกั้นไง มีดิน เขา ก็คิดเหมือนเราว่าดินแดนเขาก็ ก็พูดถึงเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเรา เขาก็มองว่า เฮ้ยตรงนี้มันของเรานี่ตรงนี้เป็นของเรานี่เขาก็เอาแผนที่อะไรเขามาอ้างอิงก็ไม่ทราบ ไม่รู้แผนที่นั้นจริงหรือเท็จทำขึ้นใหม่หรือปลอมหรือยังไงไม่ทราบ แม่ทัพกุ้ง ที่กุ้งมาเป็นแม่ทัพผมไม่รู้หรอกคุณจะใช้แผนที่อะไร แต่ผมใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นที่รัฐบาลไทยรับรอง เท่านั้น ผมไม่รู้หรอกสันปันน้ำอยู่ไหน ผมรู้ผมจะไล่ตามขีดนี้ไป โค้งนะผมก็ไปตามโค้ง งอกตรงไหนผมก็เอาลังงอกอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็จับพิกัด จี พี เอส สิบตัว คุณห้ามล้ำเข้ามา ไล่ไป คุณจะแบ่งไงผมไม่รู้ แล้วคุณบอกว่าปราสาทนี้เป็นของคุณ ผมรับทราบนะ แต่ผมไม่ปฏิบัติ เพราะว่ามันอยู่ในเขตของผม ผมเข้าใจนะ คุณจะมาเอาช่องบก ผมเข้าใจแต่มันอยู่ในเขตผม ผมก็ไม่ให้ อะ ไม่ยอม แล้วมาแสดงยั่วยุทุกอย่าง ตั้งแต่ล้ำเข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เอาคนมาเต้นแรงเต้นกาที่ตามเมืองทม ตามเมืองทมปิดไม่ได้ เปิดมานานแล้ว สรุปแล้วความยากง่าย สปป.ลาวนั้นง่ายหนึ่งมีน้ำโขงกั้นน้ำเหืองกั้นและคนในประเทศนั้นเป็นมิตร คุยกันรู้เรื่อง เขมรยากเพราะเป็นผืนดินต่อกัน ทุกคนเส้นแผนที่แต่ละคนเนี่ยขีดไปถึงไหน บางทีมันตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้าง มันก็เลยยาก มีทางเดียวคือต่างฝ่ายต่างอยู่ ถ้าไม่พูดคำนี้ เอาแผนที่มามาทาบกัน ทะเลาะกันทั้งปี ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง อีกอย่างหนึ่งคนเขมรคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง และเขาก็จะเอาผลประโยชน์เขาเป็นหลัก แล้วก็วิธีการปฏิบัติใช้ทหารนำ เขาไม่ใช่การเมืองนำนะครับเขมรก็ใช้การทหารนำ อาจารย์น่าจะพอทราบ ดูประวัติศาสตร์ ถึงเวลาหนึ่งเข้ามาเข้าตีเลย มามาทำให้เราทะเลาะกันและยิง ยิงเสร็จก็หยุดเจรจาไปฟ้องพี่ใหญ่ เราก็เสียเปรียบ ฟ้องพี่ใหญ่ว่าเรารังแก ตื้นๆ มุกตื้นๆ ถ้าเราไม่ทัน เราก็เป็นเบี้ยเข้าไปเรื่อยๆ สี่คืนห้าวันได้เท่านั้นนะครับ กับพี่น้องที่พลีชีพ พี่น้องประชาชน สละชีพเพื่อชาติร่วมด้วยนะครับ จากนี้เป็นต้นไปไม่ทราบว่าจะยังไง หยุดยิงชั่วคราว ชั่วคราว เจรจาทุกรูปแบบ เจรจาวันนี้พรุ่งนี้ไปพูดอีกอย่างอื่นอีก เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราน้องๆต้อง ติดตามดูตอนต่อไปว่าความยากง่าย สรุปแล้ว เขมรเนี่ยยากกว่าเพราะมันเป็นแผ่นดินติดกันและคนในประเทศเป็นอย่างนั้น สปปลาวง่ายเพราะมีน้ำกั้น คนคุยกันรู้เรื่อง เอาง่ายๆนะครับคนกับแผ่นดิน ตอบคำถามข้อที่สองเรียบร้อยครับ
ว้าว เป็นแนวใดกันแน่ทุกคนหลังจากที่ว่าได้รับชมคลิปกันผ่านไปแล้วเนาะก่อนอื่นหมดสาวสีก็ต้องขอตบมือชมเชยกับคำตอบของแม่ทัพภาคสองหลายๆเนาะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นเป็นคนที่ว่าฉลาด หัวคิดนี่ไวอีหลีเนาะฮู้ทันเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์กันเลยฮู้ทันว่าเขาเจ้าคิดแนวใดฮู้ทันว่าเขาเจ้าจะเฮ็ดแนวใด สมกับว่าเป็นแม่ทัพที่ว่าเก่งและก็ทุกคนให้ความเคารพกันเลยเนาะพี่น้องสุดยอดหลาย และสิ่งที่เพิ่นเว้ามาเพิ่นจะเว้าอยู่ประมาณ สองสาม ประการนี้แหละเนาะพี่น้อง อันที่หนึ่งนั่นก็คือเรื่องของชายแดนนั่นเอง เพิ่นบอกว่าชายแดนของกัมพูชากับชายแดนของไทยนี่เป็นแผ่นดินที่ว่าติดกันเนาะการแบ่งเขตแดนมันก็จะยากแหน่หน่อยนึงต่างจากประเทศลาวเนาะที่ว่ามีชายแดนติดกัน แต่ว่าจะมีแม่น้ำโขงที่ว่าเป็น อ่าเขตแดนนั่นเองเนาะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้เฮารู้จักดินแดนของตัวเองว่าอยู่บ่อนใดเฮาก็จะบ่ผิดบ่เถียงกันนั่นเอง และอัน นั่นก็เว้าเรื่องภาษานั่นเองเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าภาษาไทยกับภาษากัมพูชานี่มันคนละภาษาเว้ากันบ่ค่อยจะรู้เรื่องปานใดต่างจากภาษาลาวเนาะจะเว้าคุยกันแบบรู้เรื่องนั่นเอง และอันที่สามนั่นก็คือ เพิ่นบอกว่าประเทศลาวนั้นเป็นมิตรที่ดีและก็มิตรแท้กับประเทศไทยนั่นเองเนาะพี่น้อง ซึ่งเรื่องนี้นี่แหละเนาะที่ว่าเฮ็ดให้คนลาวเพิ่นยิ้มบ่หุบกันเลย ซึ่งเห็นแบบนี้แล้วเนาะสาวสีก็เห็นคอมเมนต์ของคนลาวหลายๆคนเพิ่นฮักแม่ทัพภาคสองนี่หลายคนกันเลยเนาะพี่น้อง ซึ่งสาวสีได้อ่านคอมเมนต์แล้วสาวสีก็รู้สึกใจฟูกันเลย และนี่เนาะก็เป็นเรื่องราวของแม่ทัพภาคสองที่เพิ่นได้เว้าเกี่ยวกับประเทศลาวนั่นเองเนาะ และทุกคนเด้เป็นแนวใดกันแน่หลังจากที่ว่าได้รับชมเรื่องราวนี้ผ่านไปแล้วเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกสาวสีแหน่เด้อเอาละเนาะทุกคนและนี่เนาะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ว่าสาวสีเอามาฝากมาต้อนกันในมื้อนี้นั่นเอง ถ้าหากว่าแม่นไผที่มาคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีแหน่เด้อเอาละเนาะทุกคนมาฮอดนี้สาวสีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะไว้พบกันในคลิปต่อไปไปก่อนเด้อบ๊ายบายขอขอบใจเด้อ